โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์ครับบิ๊กแมตช์ไปที่เวลาตี 2ตรงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกม Monday Night นะครับคริสตัลพาเลซจะเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพาเลซ40 แต้มจากการชนะ 10 เสมอ 10 แพ้ 15 เกมล่าสุด บุกเสมอฟูแล่มมา 1-1 นะครับโอลิเวอร์กลาสเนอร์ทำทีมดีมากๆนะครับแถมตัวที่เคยเจ็บก็หายเจ็บกลับมาแทบจะทั้งหมดแล้วครับแกนหลักดีนเฮเดอร์สันเจอทีมเก่านะครับแนวรับคริสริชาร์ดโจกิมแอนเดอร์สันตรงกลางวิลฮิวลงแน่ๆนะครับแนวรุกก็มีทั้งจอร์แดนอายูไมเคิลโอลิเซ่ชองมาเตต้านะครับไหนจะมีเจฟเฟ่ชลุปกับออสเนียเอดูอาเป็นตัวสอดแทรกอีกเอเซ่อีกครับในขณะที่แมนยูไนเต็ด54 แต้มจากการชนะ 16 เสมอ 6 แพ้ 12 เกมล่าสุดทำได้แค่เปิดบ้านเสมอรองบ๊วยอย่างเบอร์ลี่มา 1-1 น่าผิดหวังนะครับแถมข่าวร้ายบรูโน่เฟอร์นันเดสไม่น่าจะลงได้ครับแกนหลักก็โอนันน่าวันบิซาก้าดาโลนะครับแม็กไกวอย่างเงี้ยด้านกลางอาจจะต้องใช้ คอบบี้ไมนูสกอตแม็กโทมิเนคาเซมิโร่พวกนี้ครับแล้วก็แนวรุกอาจจะต้องมีโอกาสของเมสันเมาส์แทนที่ของบรูโน่นะครับด้านข้างก็กานาโชกองหน้ารัสมุสฮอยลุนครับเพราะว่าดูแล้วแรดฟอร์ดอาจจะต้องเช็คนะครับแล้วก็มีอันโตนี่เป็นตัวสอดแทรกครับฤดูกาลนี้เจอมาแล้ว 2 นัดในลีกพาเลสบุกชนะ 1-0 ในคาราบาวครับแมนยูเปิดบ้านถล่ม 3-0 นะครับก่อนเกมใกล้เคียงมากแม้ว่าอันดับแมนยูจะดูดีกว่าครับแต่ว่าด้วยสถานการณ์ล่าสุดภาพรวมนะครับฟอร์มแล้วก็เรื่องปัญหาการบาดเจ็บเนี่ยช่วงนี้พาเลสมาดีจริงๆนะครับ สี่นัดหลังสุดน่าจะเป็นทีมที่เก็บแต้มได้มากที่สุดทีมหนึ่ง10 คะแนนครับดูแล้วชั่วโมงนี้แมนยูบุกไปชนะพาเลสยากจริงๆนะครับวัดใจคริสตัลพาเลสเจ้าถิ่นครับพี่เจตมองว่าปิดประตูแพ้ครับพาเลสไม่เสมอก็ชนะเลยครับให้เชียร์คริสตัลพาเลสเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย